สวัสดีด้วยนะ ดีใจจังเลยที่เธออะ ชวนเรา ไปดูดอกไม้ไฟ อากาศขอโทษทีนะ อากาศมาสายไปหรือเปล่า ที่บ้านของอากาศฝนตกนิดหน่อยกว่าจะออกมาได้อะ อากาศไม่เคยไปศาลเจ้านี้มาก่อนเลย หวังว่าจะเป็นสถานที่ที่สวยมากๆนะ คงต้องเหมาะกับการดูดอกไม้ไฟแน่ๆเลย งั้นเราไปกันเลยดีไหม โฮ้ บันไดสูงมากเลยตั้งหนึ่งร้อยขั้นแน่ เธอเดินเหนื่อยหรือเปล่า ปกติแล้วอากาศไม่ค่อยได้เป็นคนออกกำลังกายเท่าไหร่ ว่าแต่เธออยากจะไปขอพรก่อนหรือว่าเธออยากจะไปเดินตลาดหาน้ำดื่มก่อนดี ไปหาน้ำดื่มก่อนก็ดี อากาศอยากดื่มน้ำมากเลย อากาศคิดว่าตลาดที่เนี่ยมันต้องมีของกินเยอะมากแน่ๆ เธอเคยกินยากิโซบะไหม หรือว่าเธอชอบกินทาโกยากิหรือเปล่า อากาศอยากกินทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าไปขอพรก่อนก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้ามันดึกจนเกินไปอ่ะ ศาลเจ้าเขาอาจจะปิดก่อนก็ได้ อะ สรุปทุกคน ไปหาน้ำดื่มก่อน แล้ว เธออยากเป็นคน เลือกน้ำที่จะซื้อหรือว่าอยากให้อากาศเป็นคนซื้อดีล่ะ เธอชอบปลาเป้าเหรอ อากาศก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าไม่เคยปาแล้วได้ของขวัญเลยอะ ตอนเนี้ยอากาศคิดว่า มันได้เวลาที่เราควรจะไปขอพรที่ศาลเจ้าแล้วนะ อากาศคิดว่าคนมันก็น่าจะน้อยลงแล้ว เพราะว่าทุกคนน่ะน่าจะไปจับจองหาที่นั่งดูดอกไม้ไฟกันแล้วแหละ โอ้ ศาลเจ้านี้มีทางแยกให้ไปดูด้วยเหรอ อากาศว่านะ เราต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะไปทางไหน อากาศคิดว่าแถวเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ คิดว่าถ้าเดินไปทางไหนสักทางหนึ่งน่าจะได้ดูดอกไม้ไฟด้วยกันสองคน เธออยากไปทางไหนหรอ อากาศให้เธอเลือกเลยนะ จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี เดินถอยหลังเหรอ เธอจะไม่เลือกซ้ายกับขวาจริงๆเหรอ แล้วเธอชอบสลีปเหรอ เราก็ชอบเหมือนกัน แต่ถ้าเรามัวแต่สลีป วันนี้อ่ะ เราจะไม่ได้ไปไหนกันนะ อ่ะ นี่มันใกล้ได้เวลาแล้ว อากาศว่า เราไปทางนี้กันเถอะ เธอเลือกไปทางซ้ายใช่ไหม งั้นไปกันเถอะ โอ้ ดอกไม้ไฟสวยจัง เธอชอบดอกไม้ไฟหรือเปล่า อากาศชอบดอกไม้ไฟมากๆเลยนะ เธอเห็นดอกไม้ไฟเป็นรูปอะไรบ้างเหรอ อุ๊ย อากาศเห็นอันนั้นเป็นรูปมีทบอลด้วยแหละ สงสัยอากาศจะหิว <laughs> ใช้โดรนเหรอหืมโอ้เห็นเป็นหน้าอากาศด้วยเหรอ น่ารักจัง เห็นเป็นรูปคนที่อยู่ในใจ ใช่อากาศหรือเปล่า เห็นเป็นรูปหัวใจเหรออืมน่ารักจังเลย อืม เธอรู้จักตำนานยักษ์ไหม อากาศก็อยากรู้เหมือนกันว่าแถวเนี้ยมีตำนานยักษ์หรือเปล่า อา อากาศไม่รู้เลยนะว่าแต่ละที่อ่ะเขาจะมีตำนานเหมือนกันไหม แต่อากาศว่ายักษ์แดงก็น่ารักนะ ว่างั้นไหม ทำไมเธอ ถึงทำแบบนี้อ่ะ